สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มาพี่น้อง มาเก็บเห็ดค่ะ
มา อุ้ย
ปลาเลาะบ้านเด้อค่ะ
เฮ้ย
พี่เจยเอิญมาพี่เจยว่า
แมน
อันนี้ อุ้ยเพิ่นส่งซิกมา
ก็เลยริ้วมาบักอย่างเร็วเลย
ก็เลยเลี้ยวมาน้ำเพิ่นนี่
เอา
ดอกเล็กแหงมันค่ะงามๆเห็ดผึ้งตองค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ไม่หยังล่ะ
ยังจังอื่มให้ยังอะเถอะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วค่ะสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องมันๆค่ะเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
แมน มาพออีกแล้วครับเห็ดไข่ขาวครับ
เห็ดไข่ขาวค่ะ
อุ้ย
นี่
งาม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 
อุ้ยขาแม่
เฮ้ย
นี่อุ้ยขาใหญ่คัก
งามงามเลยครับ
นี่
เอาเก็บข้างๆกันเนี่ยนี่แหละครับอุ้ยดอกแม่พี่น้อง งาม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  อุ้ย
มาใกล้ๆ
เดี๋ยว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  เอาเลยเก็บ
ให้ละมัน
อะไรคักเครื่องเหรอ
อืม
นี่พี่น้องดอกง่ายๆเลยนี่ โอ้ยเออ
แม่งามๆค่ะอุ้ย
งามพร้อม
ขอบคุณพี่เจ้ยนะคะที่พามาเก็บค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> ว่ามันสิบ่ได้เก็บล่ะค่ะมื้อนี้
แมนเออพี่น้องได้อุ้ยอีกแล้วอุ้ยเงาๆอีกแล้วอุ้ย
อุ้ย
คักเลยพี่น้อง
นี่แกงอันเปิ้แกงหยังกะแซ่บคือเก่าค่ะ
แมน อุ้ยเนี่ยนั่นนั่นเอาเอาเอามันหลายแห้งพี่น้อง
มาทางพี่ นะ
เออหลายหลายครับ
อุ้ยจุจุจุกระตาคอยควม
อุ้ย เอาเก็บ
มา นี่
นี่ครับมีแต่จุ่มเลยครับกำลังงามครับ
รัวๆไปเลยค่ะ โอ้ย
อุ้ย นี่พี่น้องอีกสามครับ
สี่หนึ่งสองสามสี่
สี่ ห้าพี่เอาเก็บ
ห้าพุ่น ให้ภาพ
อุ้ยอุ้ยแม่ยังล่ะทั้งพุ่น
<laughs>
ต่อขากันบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ขันบ่ได้สาวเจยมื้อนี้บ่ได้เก็บเห็ดครับ
มา
ขอบคุณอีกเทื่อเด้อ เอา
นี่งามๆค่ะ
มีแต่จูมครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อุ้มนึงพี่น้องอุ้มนึง
สิว่าจะไดล่ะสิล่ำก้อนใดเนาะมื้อนี้เนาะโอ
โอ้้ย
ย อืมมันหลายคักหลายคักหลายคักคักโอ้ย
ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
เอา
นี่ครับพี่น้องี
น่
จะมันงาม
มือเป็นตะคริวแท้ครับมือนี้มือเป็นตะคริวอีกแล้ว ครับสวัสดีครับสาวเจยครับบาวีด
จ้า จ้าเอ๋
อุ้ยอุ้ยคือหมอบตำแท้
สวัสดีครับ
มันมานเด้อ
ฮะ
สวัสดีครับ
อุ้ยมาแล้ว
นะลุยเลยลุย
อืม
ลุยลุยแยกย้ายกัน
ยันยัน
อุ้ยพี่พี่พี่บ้าวสุพิษ
อืมยันแต่ยางเหยียบสาวเจยแมน
สีคือใบตองเลยเนาะ
แมน
นั่นไปเอาควัน
ค่อยๆค่อย
อุ้ยเว้าหลายคนคิงลูก
ไปเอาดอกนั้นก่อนมัน มันสิบ่เห็น
ค่อยๆข้านค่อยๆข้านไปเลย
มื้อนี้เออ มื้อวานยัง อันนี้แล้วมื้อนี้คนคิงลูกเพราะว่ามันหลายบ่ได้ยางเมื่อวานนี้ยาง ยางจนเหมือกเหมือน <laughs> ไปต่อครับ
ไปครับพี่น้องลุยครับ
ทำใจดีๆ
อุ้ย
ทำใจดีๆบ่าวสุวิทยาซันเออทำใจดีๆบ่ต้องฝ่าว
อย่าสั่นเด้อบาวสวีทอย่าสั่นเด้อครับ มื้อนี้อย่าสั่นโอ้โอ้โอ้
บ่ต้องฝ่าวคนบ่มี
โอ้โอ้ โอ้โอ้ เป็นจะได้อุ้ย
โอ้ย
ความสั่นมันสิเข้าแล้วพี่น้องโอ้โอ้โอ้
อย่าได้
อย่าเด้ออย่าเอาเก็บ
แต่ โอ้ยเจแมนบอกว่าอย่าสั่นอย่า
อย่า เอาไหมพี่น้องเอาเก็บ
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าบ่ดัง
เป็นจังสี่พี่น้องเอ้ย
อย่าบ่ดังหลายเดี๋ยวผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นสิตื่นอือเพิ่นมาเลี้ยงงัวหลาย
นะ อืม เดี๋ยวเปิ้นสิหูบ่
นี่พี่น้อง
อุ้ยหลายคักพี่น้องหลายหลายหลาย อุ้ย
นี่อีกค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ย
บอกสุวิจะโอ้ยแหงเลย
มาเด้อ เอฟ ซี ครับมาเก็บเห็ดน้ำกันครับมื้อนี้
เอ้ยมันมัน นี่
นี่ครับดอกหนึงครับ
โอ้ยจะมันงามดิพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเถื่อสีเขาล็อกได้พี่น้องเริ่มละ
นี่ มา
เมืองความงามพี่น้องเมืองความงาม เป็นตาสะอ้อนคักเลย
โอ้ย
โอ้ย
นี่
เห็ดเผิงคือเก่าแหละครับนี่
เห็ดผึ้งตองค่ะหมูเห็ดผึ้งตองหมูใหญ่เลยค่ะ
แมน เอาเลย ดอกจุ่มดอกบ้านครับกำลังงามครับ เอา โอ
ต่อไป้รัวๆ
ย ไม่คืนไม่ฝันเที่ยงแหละครับจังได้มาเก็บครับ
เห็นบ่เห็นตัวนี้บ่
เฮ้ยเห็นเห็นเห็น
เห็นตัวนี้บ่ เอาเลยเด้อ
เอาเลย นี่ครับงามๆโอ้ย บ่มีหมองติเลยครับ
อันนี้อยู่พี่
เฮ้ย
โอ้ยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วืบเลยเด้อพี่น้องเอ้า อากาศอาจสิครึ้มแน่ข้างล่างเพราะว่าฝนครับช่วงนี้
คือ แนมยากอยู่ได้นี่ ได้ยัง
เห็นแล้ว เอาเลย เอา
ถ่ายมา
เห็นเลย
นี่แหละดอกกำลังอ่อน
โอ้
เอา
เห็ดค่ะเห็ดมือนี่
งามค่ะ เนื้อดอกนี้งามแห้งแม่นบ่
งามอืมเอา
นี่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยพี่น้อง บังกับบังเด้อจังหักคออังสีน้อนี่โอ้ย
อย่าสั่นมืออย่าสั่น
โอ้มันดึงยาก บ่ได้สั่นโอ้ย อืมใกล้ที่สุดแล้ว
มา
อืม
นี่มาเอาเขาจีบัดนี้
ไหน
พี่ เห็นยัง
เห็นแล้ว เอาข้าวเหนียวจีพี่น้อง
อันนี้จีได้นี่ จีเด้อบ่แม่นต้ม คุณอันนึงมันบัง
ครับสองนี่สองอัน
บังใบไม้อยู่
สองดอกครับ
มาไว้มาพี่
เฮ้ย
พี่
เอาเห็นอยู่เก็บเลย โอ้ยพูดสองดอกทั้งกระตา
อืม
มาพี่ดอกนึงเอาเปิดเปิดโอ้ย เห็ดครับเปิดดิมีแต่ดอกจังๆเลย
สวยงาม
โอ้ยพ่วงพ่วงเข้าที่เลยพี่น้อง
อืม
พอวันหนึ่งนี่โอ
ตื่นเต้นอ้ยู่
ยแมนลงรถเลยกับแมนเลยพี่น้อง เอออุ้ยทางผุนว่าเป็นฝูงฝูงหยังล่ะ
ดีกล่องนึงด้วยอยู่หันมานี่
นะ เออเอา เปิดเปิดนั่นเห็นแล้ว เอา อย่าแตกกันเด้อสิหลง เอาตัวนี้
ดอกอีพ่อ
ตัวนี้กระตาอุ้ย
อ
กระตานะสิมาสู่โอ้กระด้งนะสิมาสู่กระตา
ี
ตัวนี้มันบ่เป็นตาศาสตร์มึงดอกแน่นี่
ฐาน
ไปหาไปเรื่อยๆครับ ไห ไหไปพี่น้อง
ไปน้ำเนี้ย
ไปเอา ชัดเจนบ่
สัตว์แล้วเนาะ
โอ้ย
มองนี้ด้วยมองเฮ็ดละงู
ดอกนึงครับ
สองผุนว้ายพี่นี่
ไหอุ้ยข้างในนะ
อืม
อุ้ยเอา
เห็นยัง
เห็นแล้วเก็บ ได้หัวเห็ดปวกได้ นี่ดิดึงมาหนึ่งนี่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  เห็ดปวกจิกโอ้ย
เฮ็ดไข่
ว่าเห็ดไข่ขาวมันเริ่มสีบ่ไข่แล้วพี่น้องโอ
โอ้ย้จับกับบ่ได้อะบ่เอาดอก
ย แมน โอ้ย
โอ้ยซ้ำ
โอ้พออีกแล้วครับ อืม ให้อีกดอกหนึ่ง
ข้างหลัง
โอ้เสียงสวรรค์ดวงหนึ่งพี่น้อง
ดังดีค่ะ
สวรรค์เทิงฟ้าเทิงบนดิน
นี่อันนึง
นี่พี่น้อง งามครับพิษมือนี้พี่น้อง
สวยงาม
นี่ จุ่มหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับ เฮ้ยเดี๋ยวไล่บ่เฮ้ย
โอ้
เห็นดอกหนึ่งนะ
อืม
เฮ้ยโอ้ เกือบเนี่ยบ่เห็นพี่น้อง
ง่ายเด้ เอายัง ลงมายัง คือจังสโลแท้
ลงแล้วลงแล้วอู้จะสิลงได้เนาะน้ำหนักเกิน <laughs> ลงเร็วบ่ได้
สโลว์อยู่อืม
เธอมามามาเธอมาเธอยังหน้านี่โอ้ยงามแท้เนาะ
อุ้ยอะ ข้างเธอเหลืออยู่เนาะจ้ะ
อืมงามแท้เนาะพี่น้อง ยังงามอยู่นะจ๊ะโอ
สำนีก็ยัง้ถือว่างามค่ะพี่น้องบ่น่าเกลียด
ยแมน เห็ดไข่ขาวครับนี่สองดอก
เพราะว่าเฮ็ดแถวบ้านเฮามันหายาก
นี่ โอ้ย
ให้เอาดอกปี
เอาดอกนั่นก่อนเอา โอ้ยขา
ปนอีม
ขาเงาเข้าดี
อืม
นี่พี่น้อง
โอ้ตัวนี้สิเป็นจะไดนี่
อีกดอกหนึ่งกำลังผุดออกจากดินครับ
ขายหยังต่อขายหยัง
ค่าค่าหากใหม่ครับนี่ แต่งามอยู่เลยขาขางามแห่ง
อุ้ยขาแม่
งัดดีๆนะบ่แม่นแฝดบ่เฮ้ย
มันเป็นจะไดล่ะ บ่ มันขึ้นบ่ได้ข้างนี้อืมโอ้ยหัวแตก
นะ เนี่ย โอ้ย พิการหลัก
<laughs> พิการค่ะ ปาดออก แข็งเอาไปหมก
ได้ปนอยู่ครับ นี่
ไปหมกปน ก็ล่ะค่ะพี่น้องมานอยู่ค่ะนี่
อุ้ยได้หลายอยู่ตัวล่ะ
ทั้งเฮ็ดไข่ทั้งเฮ็ดอันนี้เนาะ
มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ
มาช้าดีกว่าไม่มาดิอยู่เพิ่นเหลือต้นเพิ่นเอิญมาเก็บเนาะค่ะเพิ่นยานบ่ได้เก็บเฮ็ดก็เป็นจังบุญจังคุณอยู่ค่ะเพิ่นคือฮอด
<laughs> แมน อืม
อืมขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะอันนี้อันนี้ก็ขอบคุณพี่เจยเนาะค่ะเฮ็ดกะตานี่ต้องขอบคุณเออสาวเจย
ขอบขอบหู ซื้อเจ้ยบ่ อู้สาวเจ้ยครับขอบคุณครับ
บ้านหัวหน้าพาเลาะเพิ่นพามาเก็บ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจอันสาวกานิกากับบ่าวสุวีนั่นแน่เด้อค่ะทางช่องกรรณิกา ชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ไปละค่ะ
ั บไปละพี่น้องโอ้ย
คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องมันๆค่ะเต็มกระตาหมูใหญ่อีหลี
คักคักเฮ็ดมือนี่
อืม
เก็บเห็ดจด มือสั่นพี่น้อง